สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสารวนแต่งพาข้าวเพลอยู่ ตอนนี้เวลา 9:30 นะคะ 9:32 แต่งพาข้าวใส่ผ้าเพล ขึ้นศาลอยู่เทิงเฮือนพี่น้อง ส่วนนี้ก็แขกที่มาโมมาทาน กินเบิด กินเบิดสองจอกแล้ว
ปวดแข้ว
กินเบิดสองจอกเลย
แซ่บแท้ หอมเนาะ ขายน้ำบ่ได้
เอาขายน้ำบ่ได้
กินน้ำก็บาเว้ย กินน้ำเป็น
เอา อมไว้ก่อนอาเอ้ย อมไว้ก่อน อมไว้เลย
ขอบใจนะแม่ ขอบใจเอื้อยนะแม่น่ะ ขอบใจเด้อเอื้อยเอ้ย ขอบใจเด้อ บ่ย้าน บ่ย้าน บ่ย้านเอื้อย บ่ย้านเอื้อย บ่ย้านเอื้อยลูก ไป ไป บ่ย้านเอื้อย บ่ย้านเอื้อย
โอ้ย มาหน่อยเอ้ย ยังแนมนำอยู่ ยังแนมนำอยู่ รับแขก นี่แขกมาแต่บ้านนา น้องเต้เนาะ กับบ้านนาโมงเฮานั่นเอง แขกบ่หลายแล้วพี่น้อง
พี่ พี่ มานั่งพี่ มานั่งพี่
อุ้ย สิเบิดละติ
ไปแล้วจ้ะ
ไปเดียวนี่บ่ ยังลาบยังก้อยพี่น้อง ยังต้มยังแกง ยังหลายอย่างเติบกับข้าวเฮา ถ้าก็ขึ้นของหวานแล้วก็ ปลาเนาะ หมกหน่อไม้ อีไปแล้วบ่ ไอ้ลงป่าละติ
เลี้ยงไป
ยาพ่อยาคู่มาแล้วบ่
เลี้ยงไผ่ ไผ่ไปทุกอย่าง คนบ้าน
หวานพี่น้อง
ได้จะพาเลย
ครบแล้วครบแล้ว เอาแกงยังออกมา
เดี๋ยวใส่มันเบิดค่ะจะได้หัวเดียวนะ
นี่มาใส่นี่คุณพี่นี่ เออกับตัวนี้นี่
แกงไม่เลยเขา
เต็มผ้าละสี่จานนี่กันนะ นี่ลาบก็ซอยเสพท่านได้ขึ้น
ยังไม่ได้เห็ด
ยังบ่ทันได้สุก
แจ้วเด้แจ้วเพียอีสาย
เอาไปแล้วมาใส่เทียน เอาไว้ซ่อน
ใส่แกงหน่อไม้ พาเพนเฮาก็บักหลายอย่างพี่น้อง ให้ยังก็คั่นบักนาวบ่
มาหัวจักหน่อย
เอากินข้าวอิ่มสิคุณพี่ เออ
สบายดีพี่น้อง
นี่เอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้นะ
ขนมใส่อันหนึ่ง
เออพ่อสองสามก็ใส่ลงอันนี้ก็เอาไปแน่นี่นี่
เตยเตย เอาทง
ไปเตย
เตรียมไปไกลเลย ไปลงป่าพี่น้องเฮา ไปเตรียมลงป่าพี่น้อง
พี่น้อง
ไปป่าช้าก่อน
นี่มึงงัวเข้ามาเด้อนี่เด้อ งัวเข้าไปมันไปงัวนี่นะ
แม่มาเทศสาปัญญาหงวยหวย
เดี๋ยวมานำหลัง เฮาสิลงป่า ป่าช้า บ่อนเอากระดูกเราไว้ ย่างลงป่า น้ำอามีอาเทนนำหลังพี่น้อง พู้น บ่อนลาวอยู่ในป่า บ่อนเฮาลงไปมื้อนั้น
กล้องเฮากะสิลงคลิปช้ากว่าหมู่เด้อพี่น้อง
มีสัญญาณ
ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตาม
เฮ็ดฮ้านเฮ็ดตูบให้เพิ่นคักแน่แล้วได๋ เฮ็ดเฮือนน้อยเพิ่นคักแน่ เสาไม้แก่นคักๆ เสาไม้แก่นคักแน่
ได้แล้ว
เอาได้แล้วน้ำนั่น
คือบ่ไข ปงลงไป ปงลง ไอ้สิใส่
ไขแล้ว
เอามา เด้อ น้ำ อู้ บักกะบกกะหลายเนาะ กอกยาก็บ่ได้ คือจะเอามาดิ ใช้สูบยาซอง
กอกยาก็บ่
เครื่องก็บ่ได้ใส่
สูบแล้วข่อยบ่ได้ถือมา มานั่นนี่ก็บ่ถือมา
เอา เอาปะ
เออ ผ้าตกต้นน่ะบ่ เออ เออ ไป ไป เอามาที่นั่นใส่ผ้าตก
เออ มาเฮ็ดบาตรกับคนอันนี้
เอามาอีกแล้วจอก
รอหลวงพ่อมา รอหลวงพ่อมา
เออ เฮ็ดหัวเฮ็ด
กระดูกเพิ่น
มาเลย เอาสิปลาเฮ็ดหยัง
เนาะ ปลาลาย
มันหลายเลย
ให้พ่อใหญ่อ้อยมาแปลงใหม่ รอหลวงพ่อมา
เนาะ ต้นโมกต้นอะไร อันนั้น เดินเฮือนเมียบ่าวเลียนนะ อู้ จะออกหัวมันโถมแล้วกองสีอีกนี่นะ มันก็โบกหัวงัวบ่เข้ากินแล้วมันละกอง
เดี๋ยวหลวงพ่อมาพี่น้องเอ้ย แต่งผ้าขาวให้ลาวพี่น้อง
ຊື່ໆ ບັດຍາມນະໃຫ້ບອກຄຳເວົ້າ ລາວ ລາວເວົ້າບໍ່ເປັນ.
ແຕ່ງໄວ້ໃຫ້ລາວ. ຕອນນີ້ລໍຫຼວງພໍ່ ລໍຍາຄູພີ່ນ້ອງ. ພາເຂົ້າພານ້ຳກະແຕ່ງຖ້າລາວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເພິ່ນມາແລ້ວກະຊິສືບສັງອະນິດຈາ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເອົາຍ້າຍຈາກທາງເທິງ ຕົ້ນຕົວເທິງຫັ້ນ ລົງມາຕົວນີ້. ເຮັດຫຼັງຄາເຮັດຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນຄັກແນ່. ລໍລາວ ແມ່ລົງມາພີ້ກ່ອນໄດ໋ ນ້ອງເອີຍ. ມົນເພິ່ນລົງມາພີ້ແລ້ວຈັ່ງຂຶ້ນໄປສັນເຂົ້າ ສັນເຂົ້າແລ້ວໄປສູດມົງຄຸນ.
ກະເປົາໝໍດາວ
ໂຈມດູກລົງມາກ່ອນ ເອົາດູກລາວລົງມາ. ປາ ກະດູກຂາວອີ່ຫຼີ.
ນັ້ນ ເພາະວ່າມີຫຸ່ນມີຫີນກໍເຮັດນະ. ຮະ? ນັ້ນນະ ຢູ່ວ່າລົງອັນ ອັນແຫ້ວເດ້ເຮີ້ຍເວົ້າ.
ເອີ ມັນມີ ຄືບໍ່ເຮັດພະທາດໃສ່ເພິ່ນ ບ່ອນວາງກະດູກນະ ບ່ອນວາງກະດູກເພິ່ນບໍ່ມີພະທາດ ບໍ່ມີຫຍັງໃສ່.
ອ້າວ ພາແຫວນໄປປົກ ໄປຖົມໃບຕອງໄວ້ ເອົາມາ ມາຈົກເອົາແຫວນໃຫຍ່ໄປ ໄປຖົມໄປເຄື່ອງໄວ້ແຫຼະ ຂະຫຍູດໄດ້ອີກ.
ເອົາຫຼາຍປານນັ້ນຕິກະດູກນະ.
ຄືແດດແທ້ນະ ບ່ອນນັ້ນຄູ່ເລີຍວະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ ລາວຢູ່ໃກ້ນີ້ແຫຼະ ເຮົານີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ ຄົນເຮົາຢູ່ຫັ້ນ ມັນນັ້ນໃກ້ ເອີ ຢູ່ວ່າ
ຄູ່ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ຜູ້ວາງນ້ຳຊື່ໆ ກໍເອົາອອກໂລດ ເຂົາຈະນັ່ງ ຂັນຫ້າເພິ່ນເອົາໄປພໍ່ລ້ຽງ ຂັນຫ້າກໍໄປໃຫ້ຄູ່ພຸ້ນແລ້ວ.
ຢາກໃຊ້ເງິນ
ນ້ຳຢູ່ນ້ຳກິນກໍເອົາໄປພຸ້ນ ໄປໃຫ້ຄູ່ພຸ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ນັ່ງ
ສະໜາມຍາຄູ ບໍ່ໄດ້
ແມ່ໄປນັ່ງທາງພຸ້ນ ແມ່ໄປນັ່ງທາງພຸ້ນ ແມ່ໄປນັ່ງທາງພຸ້ນ.
ວ່າຊິນັ່ງ ຢ່າມານັ່ງ
ເອົາໄປ ໄປເຕືອນ ມາຮອດແລ້ວ
ເຂົາວ່າເອົາໄປພຸ້ນເດີ ເຂົາວ່າ.
ນ້ຳກໍໄດ້ຄົນຊິເກັບໄປນີ້ນະ.
ເຫັດປວກ ນີ້ບໍ່ ເຫັດປວກນະ ອອກແລ້ວນະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເນາະ ເອົາແຕ່ແປ້ນເບິດ
ບໍ່ໄດ້ ສຳເລັດຈະໄດ້ນະພໍ່ເອີຍ.
ມ່ວນເດີຍາເອີຍ.
ແດດແລ້ວເນາະ ໃຜແຕ່ບໍ່ແດດແຮງປານໃດ.
ສາຍຫັນເດີບາດນີ້
ສາຍຫັນເດີບໍ່?
ເສືອມົນຂ້ອຍມາກໍມານັ່ງແດດ ຖ້າປະຕິບັດເນາະ.
ເຫັນແທ້ພີ່ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນ
ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ? ເອີ ໃສ່ໂຖດຽວກັນເບິດ.
ໂອ້ຍ ພໍ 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 ບໍ່ເບິດແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ເຕັມດອກ ບໍ່ ອັນໂຕບໍ່ໄດ້ຂີ້ບໍ່ນີ້? ອ້າວ ໄດ້ຊິຫົດໄດ້ຊະ ນ້ຳຫອມນະ.
ບໍ່ ສີດໄດ້ຢູ່ ນ້ຳຫອມແບບນ້ຳອົບນັ້ນ ນ້ຳອົບນັ້ນ ນ້ຳອົບນັ້ນ.
ລ້າງແລ້ວຫຼືບໍ່?
ແລ້ວ ແລ້ວ
ລ້າງມາແຕ່
ນ້ຳຫອມໃສ່ແລ້ວ
ລ້າງແລ້ວມາແຕ່ພຸ້ນລະ.
ບໍ່ ຢ້ານວ່າຢ້ານນ້ອງນີ້ ຢ່າງນັ້ນນີ້ກໍມາຊິດໃສ່ກັນແນວນັ້ນ.
ບໍ່ ຄັນມີນ້ຳອົບກໍສີດແຕ່ນ້ຳອົບໃສ່.
ເອົານ້ຳອົບໃສ່ແລ້ວ.
ມົນເພິ່ນສີດນ້ຳອົບໃສ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ບາດມືລະຈະຍາກ ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ບາດຊິເຈັບລະບໍ່ຍາກ.
ບໍ່ມີຫວານມີຫຍັງ
ມັນມີ ມັນມີ
ແນວອື່ນທີ່ຍາຈອຍ ແກ້ວກໍຢູ່ໃນແນວອື່ນ
ປ່ຽນມັນ
ຈອຍເນາະ ຕ່າງບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອົາມາຕັ້ງ ເອົາ ຊິດໄວ້ ໄປນ້ອງໃຜຈະມາຊິດ
ລູກຫຼານ ຂາມັນບາດໄດ້ເດີ.
ໄປແມ່ ໄປສີດ ໄປສີດໄປ.
ປາກຊະນະ.
ນີ້ນ້ຳອົບນ້ຳຫອມພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ອາດຊິຍາວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໄປເກີດບັດນີ້ເປັນຄົນຂາວນະ ເປັນຄົນດຳນະ. ໃຫ້ຂາວ
ລາຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເບິດ ບໍ່ໄດ້ເບິດງ່າຍ
ງ່າຍດອກ.
ປ້າເອີຍ ໄປສີດປະ ບໍ່ແລ້ວ ພີ້ມາຂ້າງພີ້.
ບໍ່ ລົງລະອັດ.
ເອົາ ທາງນັ້ນກໍນ້ຳຢາດເດີ ນ້ຳຢາດ ຫານ້ຳຢາດຕຽມເດີ.
ສູ່ທຳພິທີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ໄປແລ້ວ ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າແລ້ວ. ເອົາໃສ່ລູກຊາຍເດ້ ເຂັມ ຍົກກະດູກລາວຂຶ້ນໄວ້ ຂຶ້ນຢູ່ເຮືອນນ້ອຍກໍໄດ້ 3 ປີ 4 ປີຈັ່ງຢູ່ເຮືອນໃຫຍ່. ເຄນໂລດ ແລ້ວ ແລ້ວກໍເຄນ. ເພິ່ນຢາດນ້ຳ.
ເອົາ ກຽມຮັບພອນຢາດນ້ຳ.
ຢາດນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຢາດນ້ຳ ໄປສູ່ສຸຄະຕິເດີ ບັດນີ້ ມື້ອື່ນ ບໍ່ແມ່ນ ຊ່ວງເພນ ຊ່ວງເພນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເອົາຕົ້ນເອົາຫຍັງ ສາທຸ.
ໝໍເຂັມມາໂຈມຂຶ້ນ
ລູກຊາຍລາວໂຈມຂຶ້ນ.
ເອົາທຽນໄປເດີ ພໍ່ລ້ຽງເອົາທຽນໄປເຈົ້າ ນີ້ເຈົ້າໃຕ້ບໍ່ ໃຜພວກ ໃຕ້ທູບ ປະສົບປະສົບ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປນະພວກໃຕ້ກໍມາ
ໃຕ້ນີ້ແມ່ເຖົ້າຊູເອີຍ.
ວັນຂຶ້ນສັນເຂົ້າ.
ໄປ
ໂອ້ຍ ບາງໄວ້ເບິດ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ.
ຕາສາງລ້າງຖ້ວຍ ອ້າວ ລ້າງເຮືອນລ້າງຊານໃຫ້ຈົບໃຫ້ງາມ. ແລ້ວເມືອຮັບເອົາ ນີ້ ເອົານີ້ ນີ້ ເມືອຮັບເອົາອັນຂອງທານໄດ້ ບາດນີ້ຕອນດຽວນີ້ໄດ້ນີ້.
ຂຶ້ນໄປຮັບເອົາຂອງທານໃນບັດນີ້ເນາະ. ອັດໄວ້ຖ້າໂອ້ຍ.
ຕອກຕະປູຕິດໄວ້ຫັ້ນ. ຕອກຕະປູຕິດໄວ້ເລີຍ.
ຫົວນຳບໍ່ຕະປູພໍໂຕ ຕົວນີ້ຂວດຢູ່ແລ້ວ
ດີຢູ່ແລ້ວແຫຼະ.
ເອົາເດີ ໃຜບໍ່ທັນຫົດມາ
ຫົດໃສ່ລະພວງເນາະ.
ສາສາງລ່າງ
ໄລ່ເດີພວງ
ອ້າວ ທູບທຽນມາວາງຢູ່ບ່ອນອັນນີ້ເອົາໄວ້ເດີ ຂີ້ດິນຂີ້ດອນ
ຊິດເຂົ້າໄປໃນຫາ ແຕ່ໂຖນະ.
ໃຜຊິໄປນັ້ນ ບໍ່ເມືອນຳກັນເບິດເດີ ເຈົ້າພາບບໍ່ເມືອ ເພິ່ນເມືອຖ້າ ເຈົ້າພາບເມືອໄປ ເພິ່ນຍັງນະ ເຮັດວຽກໄຫວ້ພະຮັບສິນ. ອ້າວ ພີ່ໃດ ທູບທຽນນັ້ນແມ່ຈ້າ ມາໄຕ້ບ່ອນເອົາລູກໃສ່ພີ້ ນີ້ບູຊົມບູຊາ ບໍ່ແມ່ນຊິໄຕ້ມັນແລ້ວນະ ໄຕ້ພີ້ນຳມັນ ມັນເບິດແລ້ວແນວ ພີ້ມາໄຕ້ບ່ອນລູກບ່ອນນີ້ ແລ້ວພີ້ທູບທຽນນັ້ນ.
ເປົ່າເນາະ
ໄຕ້ ໄຕ້ ເອົາໄຕ້
ເອົາໄຕ້ລິດ.
ເອົາກະໄຟກັນໄປເຖົ້າ.
ນີ້
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ແລ້ວລະຊິຂຶ້ນ ເພິ່ນພາເພິ່ນກໍຂຶ້ນໄປສັນເຂົ້າສັນເພນເນາະ ບັດນີ້ກໍຊິໄດ້ໄປສູດມົງຄຸນຢູ່ບ້ານອີກບັດນີ້ເນາະ ຊິໄດ້ເບິດພິທີ ຈົບພິທີເນາະ. ໂອເຄເນາະ ດຽວເກັບບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກໆກຳລັງໃຈນະຄະ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຈົກເດີ ໃຜຈົກມາເມືອເດີ.
ຈົກເດີ ໃຜຖືຈົກ.
ເອົາຄ່ອຍໆອອກມາເດ້ ລົ້ມລົງໄປໃໝ່ ອີກຊ້ຳສອງເກັບເລີຍ.